สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับอาเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอาเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ สาม คู่เช่นเดิมเลยคัดมาฝากให้กับผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้มีโปรแกรมสวีเดนออสเวลคานนะครับ แล้วก็มีฟินแลนด์พรีเมียร์ด้วยนะครับ รวมไปถึงไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับอ่าสามลีกดังอ่าแล้วก็มี สาม คู่เด็ดๆ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอาเฟยครับอาเฟยขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่สวีเดนออสเวลคานกันก่อนเลยดีกว่านะครับคู่ระหว่างซิริอูดนะครับอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนน เปิดบ้านรับการมาเยือนของมัลบี้ครับอันดับที่ หนึ่ง ของตารางคะแนนนะครับวันนี้มัลบี้นั้นต่อในราคาครึ่งลูกเท่านั้นเลยนะเฮดด้วยของคู่นี้นะครับตลอด สาม นัดที่เจอกันมาครับเสมอกันไปนัดหนึ่งมัลบี้เอาชนะไปได้ สอง นัดครับล่าสุดที่เจอกันจบเสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันของคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างซิริอูดครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สองนัดครับเสมอมานัดหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับล่าสุดพวกเขานะครับเพิ่งแพ้กับโกเทนเบิร์กไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนด้านของมัลบี้ห้านัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีเสมอไปสองนัดนะครับแล้วก็ชนะมาสามเกมแล้วนะครับล่าสุดพวกเขานี่เอาชนะคู่แข่งได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ต้องบอกว่านัดนั้นนี่ไปเยือนด้วยแล้วก็เอาชนะมานะครับนอกบ้านของพวกเขาครับแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับชนะไปถึงสามเกมเลยแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งนะครับส่วนด้านของซิริอูนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาที่ได้เล่นในบ้านนะครับมีแพ้ไปสองนัดครับชนะมาสองแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องเจอกันนะครับโดยที่วันนี้มัลบี้นะครับฝั่งผู้มาเยือนต่อในราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับการเจอกันคู่นี้ก็เป็นมัลบี้ที่ดีกว่าเลยนะครับสามนัดล่าสุดเอาชนะไปได้ถึงสองนัดเลยนะครับแถมฟอร์มช่วงนี้มัลบี้ก็ดีจัดๆเลยนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับต่างจากซิริอูที่ล่าสุดก็เพิ่งแพ้มานะครับก็แพ้มาแบบหยกๆเลยนะคิดว่าเกมวันนี้นะครับก็น่าจะแพ้กับมัลบี้ทีมอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนครับมัลบี้ที่มีฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้น่าจะเอาชนะได้อย่างไม่ยากครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับมัลบี้เอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ต่อมัลบี้ในราคาครึ่งลูกได้เลยครับไปกันต่อในคู่ที่สองนะครับเราไปดูฟินแลนด์พรีเมียร์กันต่อนะครับคู่ระหว่างยูเวสนะฮะอันดับที่สามของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของ วี พี เอส วาซ่านะครับอันดับที่หกของตารางคะแนนนะครับแล้วก็วันนี้ยูเวสนั้นต่อในราคาหนึ่งลูกนะครับ head to head ของคู่นี้ตลอดสามนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับยูเวสเอาชนะไปได้อ่าสองนัดนะครับแล้วก็ วี พี เอส วาซ่าเอาชนะไปได้นัดหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับที่ วี พี เอส วาซ่าเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันของคู่นี้ทางด้านของยูเวสครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สองนัดครับเสมอมานัดหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับล่าสุดของพวกเขานะครับเพิ่งแพ้กับคู่แข่งไปถึงหกประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะฮะสำหรับยูเวสนะครับส่วนด้านของ วี พี เอส วาซ่านะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็อยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีเหมือนกันครับเพราะว่าชนะไปเกมเดียวเท่านั้นครับเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมติดเลยล่าสุดพวกเขานะครับเพิ่งแพ้กับ เอช เจ เค เฮลซิงกิไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับนอกบ้านของ วี พี เอส วาซ่านะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาแพ้ไปสองนัดครับชนะสองแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งนะครับส่วนด้านของฝั่งอีเวสนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาที่ได้เล่นในบ้านแพ้ไปเกมหนึ่งครับเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะมาสามเกมนั่นเองนะครับเจอกันวันนี้นะครับเล่นในบ้านของ อี เวส ครับโดยที่วันนี้ อี เวส นั้นต่อในราคาหนึ่งลูกครับปอฟอยว่าถ้าเทียบตามฟอร์มแล้ว อี เวส อาจจะดูดีกว่าอยู่หน่อยๆนะครับแต่ว่าการเจอกันของคู่นี้ล่าสุดครับเป็นทางด้านของ วี พี เอส วาซ่าที่เอาชนะไปได้ด้วยนะครับฟอร์มวันนี้นะครับเอาตามตรงถึงแม้ว่า อี เวส จะดูดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกันจริงๆก็แทบที่จะไม่ต่างกันมากนักเลยนะครับ อี เวส ก็เพิ่งที่จะแพ้คู่แข่งมาถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับคิดว่าเกมวันนี้ครับบอกเลยว่าให้ลอง วี พี เอส วาซ่าละกันนะครับโอกาสที่จะบุกมาแล้วก็ไม่แพ้นั้นก็มีสูงมากๆเลยนะครับคิดว่าคู่นี้น่าจะจบเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับหรือไม่ถ้าเกิดแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้เกินหนึ่งลูกนะแล้วก็เจ้ากันไปแต่คิดว่า วี พี เอส วาซ่าไม่น่าจะแพ้ครับลองไปได้เลยในราคาหนึ่งลูกสำหรับคู่นี้ครับไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราข้ามไปดูทางฝั่งไอร์แลนด์พรีเมียร์กันต่อนะครับคู่ระหว่างเวสต์แมนเนียย่านะครับอันดับที่สิบของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซนจานานครับอันดับที่ห้าของตารางคะแนนนะครับวันนี้เซนจานานนั้นบุกมาแล้วก็ต่อในราคาปปนะครับ head to head ของคู่นี้ตลอดสามนัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเซนจานานที่ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้สองนัดนะครับแล้วก็ทางด้านของเวสต์แมนเมียย่าเอาชนะไปได้นัดหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่เวสต์แมนเอาชนะไปสามประตูต่อสองครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันของคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวสต์แมนเนียย่านะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาฟอร์มไม่ดีเลยนะครับมีเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นครับสี่นัดหลังสุดนี้แพ้รวดเลยนะครับล่าสุดพวกเขานะครับก็แพ้ล่าสุดพวกเขานะครับก็คือเสมอทางด้านของไวกิงเกอร์เรยาวิดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับฝั่งเจ้าบ้านครับส่วนด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซนจนานะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าชนะไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นครับแพ้มาสองแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่พวกเขานั้นเสมอคู่แข่งไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสามนัดล่าสุดของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับเอ่อนอกบ้านของเซนจานานครับห้านัดหลังสุดของพวกเขามีแพ้ไปสองนัดครับเสมอสองแล้วก็ชนะไปเกมหนึ่งครับส่วนด้านของเวสมาเนียครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาที่ได้เล่นในบ้านฟอร์มไม่ดีเลยนะครับชนะไปเกมเดียวเท่านั้นครับแพ้ไปถึงสามเกมเลยแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งครับสี่นัดหลังสุดที่ได้เล่นในบ้านนี่ก็คือเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับเกมวันนี้นะครับเจอกันนะฮะเอาไว้ว่าเกมวันนี้เอ่อเป็นทางด้านของเซนจานานที่ต่อในราคาปปนะครับฟอร์มวันนี้เซนจานานดูเหนือกว่าทางด้านของเวสมานเนียอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับแม้ว่าช่วงหลังมานี้เซนจานานอาจจะฟอร์ม drop ๆไปสามนัดล่าสุดเก็บชัยชนะไม่ได้แต่ว่าเวสมานเมย่าครับห้านัดหลังสุดของพวกเขานี่ฟอร์มบูสุดๆเลยนะครับแพ้ไปถึงสี่เกมติดเลยทีเดียวครับแม้ว่าล่าสุดพวกเขาจะเสมอมาก็ตามนะคิดว่าเกมวันนี้ครับราคาปปเอาเฟยขออยู่ฝั่งผู้มาเยือนแล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้เซนจานานเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งและกันคู่นี้ต่อเซนจานานในราคาปปไปได้เลยครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งสามคู่นะครับที่เอาเฟยนั้นคัดออกมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้ครับสามคู่ในวันนี้มาจากสวีเดนออสเวลคานฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับรวมไปถึงไอร์แลนด์พรีเมียร์ด้วยนะครับเป็นสามลีกดังเลยนะฮะแล้วก็คัดออกมา สาม คู่ที่คิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้นะครับก็วันนี้หากคุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ปสามครับรวมไปถึงตัวเต็งสองตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสเต็ปสามในวันนี้เอาเฟยว่ามอลบี้มาแน่นอนครับต่อไปได้เลยในราคาครึ่งลูกและก็คิดว่า วี พี เอส วาซ่าไม่น่าจะแพ้กับ ยู เอส ครับลองไปได้เลยในราคาหนึ่งลูกครับแล้วก็ต่อเส้นจานานไปได้เลยในราคาปอปอนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ปสามครับส่วนตัวเต็งวันนี้สองตัวเน้นๆนะครับมองไปที่มอลบี้ครับให้ต่อไปได้เลยในราคาครึ่งลูกแล้วก็คิดว่า วี พี เอส วาซ่าไม่น่าจะแพ้เกินหนึ่งลูกนะครับลองไปได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมได้ที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ